นักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างพากันยกนิ้วให้อาหารไทย 5 เมนูอาหารไทยที่สร้างชื่อเสียงดังไกลทั่วโลก มีอะไรบ้างตามไปดู แกงมัสมั่น เป็นอาหารไทยที่ได้ชื่อว่า เป็นราชาแห่งแกงกะหรี่มีในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองด้วยความเผ็ดร้อนของพริกแกงมัสมั่นผสานความหอมมันของกะทิที่เคี่ยวให้เข้ากันอย่างลงตัว ที่มาพร้อมกับความหนึบของมันฝรั่งและความนุ่มของเนื้อไก่ที่ตุ๋นเข้ากันจนได้ที่ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆอร่อยติดใจ คนทั่วโลกการันตีจากเว็บไซต์ CNNTravel ที่ให้เป็นแชมป์อาหารจานเด็ดที่สุดในโลกของปี 2564 แกงเขียวหวาน เมนูแกงรสเด็ดของไทยที่มีมาตั้งแต่ในสมัยอยุธยาอบอวลไปด้วยพริกแกงเขียวหวานสุดเข้มข้นผสานกับกะทิที่เคี่ยวรวมกันให้แตกมันเติมเนื้อสัตว์ตามด้วยผักที่เป็นซิกเนเจอร์อย่างใบมะกรูดมะเขือเปราะมะเขือพวงพริกชี้ฟ้าแดงและใบโหระพาต้มจนเดือดจนเข้าที่ค่อยจัดเสิร์ฟทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากันดีหรือทานกับขนมจีนก็ดี ไม่ว่าจะทานแบบไหนก็อร่อยถูกใจ คนทั่วโลกการันตีจากเว็บไซต์อาหาร tasteatlas จัดอันดับให้เป็นแกงที่ดีที่สุดในโลกอันดับที่ 7 ต้มยำกุ้ง เป็นอาหารไทยระดับตำนานตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ติดอันดับท็อป 10 อาหารจานเด็ดที่สุดในโลกจาก CNNTravel ความเด็ดของเมนูต้มยำกุ้งอยู่ตรงที่พริกอร่อยแซ่บซี้ดสะใจ ตามมาด้วยรสเปรี้ยวของน้ำมะนาวรสเค็มของน้ำปลารวม 3 รสชาติให้เข้ากันอย่างกลมกล่อมยิ่งอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของพืชสมุนไพรนานาชนิด การันตีจากเว็บไซต์อาหาร tasteatlas จัดอันดับให้เป็น 50 ซุปที่ดีที่สุดในโลกได้อันดับที่ 12 ต้มข่าไก่ แม้จะยังไม่มีหลักฐานว่าถือกำเนิดมาตั้งแต่สมัยใดแต่ก็อยู่คู่ครัวไทยมาเนิ่นนานเป็นแกงต้มกะทิรสจัดจ้านใส่เนื้อไก่และเห็ดนางฟ้าตามด้วยเครื่องสมุนไพรไทยข่าตะไคร้ใบมะกรูดน้ำมะนาวและเป็นอีกหนึ่งอาหารไทยรสชาติกำลังดีที่ชาวโลกสามารถทานได้แบบไม่ต้องซีดปากล่าสุดคว้าอันดับหนึ่งเมนูซุปไก่ดีที่สุดในโลกจากการจัดอันดับ tasteatlas เว็บไซต์ยอดนิยมเกี่ยวกับอาหาร ผัดไทย ถือกำเนิดตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองเมนูสร้างตำนานสตรีทฟู้ดเมืองไทย ด้วยความที่รสชาติไม่เหมือนใครทำให้เส้นจันทร์ที่ทั้งนุ่มและเหนียวกลายเป็นที่น่าลิ้มลองของทุกชนชาติยิ่งเป็นผัดไทยกุ้งสดยิ่งเป็นอะไรที่เข้ากันเป็นอย่างมากไหนจะมีถั่วป่นเต้าหู้ต้นหอมกุ้งแห้งไข่ไชโป๊อร่อยฟินแบบไทยๆได้ทุกหัวมุมเมืองล่าสุดผัดไทยติดอันดับเมนูอาหารยอดนิยมที่ชาวอเมริกันใช้บริการสั่งอาหารไปส่งที่บ้านสูงที่สุดเป็นอันดับที่ 4 จากแพลตฟอร์ม Grubhub ประเทศไทยยังมีอาหารไทยอีกหลากหลายเมนูที่ถูกปากถูกใจชาวต่างชาติ